กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็พบกับซ่องดำบ่าวลาวเช่นเคยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็โอ้ย สิมาถ่ายคลิปแบบสั้นๆพี่น้องเอ้ย อืมมื้อนี้ก็สิหุงข้าวแบบ <coughs> ดังพังดังพื้นเลยพี่น้อง การเอาข้าว อ๋อพี่น้องเอ้ยเบิ่ง บาดตีนนี่ถึก ทิ่มดอกป่าถึกทิ่มดอกป่าเหยียบโอ้โกย เจ็บแห้งเลยพี่น้อง นี่เตะบานโคตรเมื่อยพี่น้องโอ้ยดนเลยบ่ได้เตะบานนี่ <coughs> เกือบหัวใจวายตายกลางสนาม อย่างน้อยแค่นี้มี เอฟ ซี หน่อยนึง คันบ่มี เอฟ ซี เฮาก็ตายเลย ว่าซ่าน มี เอฟ ซี คอยเป็นกำลังใจนะฮะ ตอนนี้ท้าวสายคำละเพิ่นกำลัง ล้างหม้อ บ่ จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังเบิ่ง ก็บ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นอารมณ์บ่ดีแล้วพี่น้องเนาะ จักเพิ่นเพิ่นเป็นหยังบ่ฮู้พี่น้องบางทีปานมีนาสิทิ่มมันแหละบ่จัก
บ้าเปล่าเนี่ย
ได้ยินเพิ่นเล่าคืนนี้เนาะเพิ่นว่าตัวเองเลิกแล้วกับผู้สาวจักแม่นจักบ่บ่ฮู้ เพิ่นยังเศร้าอยู่เด้ตอนนี้พี่น้องเพิ่นบ่เว้าหยังเลยเด้เนี่ยเพิ่นมาแต่ที่บ้านนี่ ปั๊บเฮ็ดเวียกเลย พี่น้อง อยู่สองคนพี่น้องเอ้ยคือเก่า อู้ ตีนทางสองเบื้องมันเจ็บเลยเตะบานโอ้ยโดนเตะบานน่ะพี่น้องบ่ได้แล่น มื้อนี้ก็คือสินอนบ่หลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นอนบ่หลับ <coughs> เอ้ยเมื่อยแฮง คันได้เตะเบิดตังหนึ่งนี่แฮงกะแลดเลยข้อยนี่ อันนี้เพิ่นกำลังอาสิต้มน้ำกินเนาะพี่น้องเนาะ น้ำดื่มอยู่เมืองละจึงนี่ตุกหนึงก็ตุก นั่นแหละเนาะก็สิแม่น แปดพันแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่มีเงินซื้อเลยพี่น้อง
Okay.
เฮาก็ต้มน้ำ ต้มน้ำกิน บ่มีเงินซื้อละ พี่น้องเอ้ย อีหยังอีหยังก็แพงเนาะช่วงนี้นี่ สลิปเนาะเดี๋ยวเรื่องสลิปเนาะพี่น้องซะ สลิปตะกี้ก็ สามพัน เนาะเดี๋ยวนี้ก็ สิบห้าพัน เลยพี่น้อง ว้าโถ สลิปตัว สิบห้าพัน ช่วงนี้ก็แม่น สามสิบแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แม่นห้าสิบหรอวะ โอ้ คันบ่ซื้อก็บ่มีใช้เนาะพี่น้องเนาะจำเป็นต้องได้ซื้อเนาะ เงินก็เฟ้อเนาะเครื่องก็แพงเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวนึ่งน้ำ โอ้ย ก็บ่มีหยังสิเว้าเนาะสำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายเนาะพี่น้องเนาะก็กราบคำว่าสบายดีเนาะพี่น้องเนาะจบเจอกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะบายเจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็แม่นสิจบเพียงเท่านี้เนาะ อ่าขอบใจทาง เอฟ ซี ที่ได้ติดตามอ่าสองดำบ่าวลาวเนาะ แล้วก็ ติดตาม เบิ่งสองอ่าวิดีโอคลิปของดำจนจบเนาะ ก็ขอบใจเนาะขอบใจขอให้พวกใดเบิ่งจบๆพวกใดติดตามขอให้สุขภาพแข็งแรง เนาะความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อสาธุเนาะ นี่ พวกใดบ่ติดตามก็ขอให้เจริญเจริญคือกันเนาะพี่น้องเนาะเจริญนำกันเนาะ อืม ผู้ใดยังบ่ทันติดตามอ่าคลิปบ่ดำก็ฝากติดตามเด้อทางช่อง YouTube ดำเด้อพี่น้องเด้อ สบายดีพี่น้องเจอกันคลิปใหม่